กอดสุดท้ายลาลูกภรรยาเผยสาเหตุที่ตู่ต้องห่างกับครอบครัวสี่เดือนค่ะทำตามความฝันโบกมือลาบุตรและภรรยา ตู่ ภพธรต้องห่างจากภรรยาและลูกนานถึงสี่เดือนอดเห็นหน้าเรียกได้ว่าทางด้านของตู่ ภพธรออกมาโพสต์ภาพจัดกระเป๋าเดินทางโดยในภาพกระเป๋าเดินทางว่างเปล่ามีเพียงรูปบุตรและภรรยาอย่างนุชนุชนันที่อยู่ในกระเป๋าพร้อมแคปชั่นว่าไม่รู้ว่าเริ่มต้นแพ็คยังไงก่อนเลยการเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางที่ทำให้ต้องอยู่ห่างจากครอบครัวนานที่สุดในช่วงที่สำคัญที่สุดหลายครั้งที่คิดว่าอยากจะล้มเลิกแต่ทุกครั้งมันก็มีนุชคอยให้กำลังใจคอยผลักดันอยากบอกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับพี่ตู่ขอบคุณมากนะครับที่รักพี่ตู่ไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงแต่ก็รู้คือพยายามทำทุกนาทีที่เราต้องห่างกันให้คุ้มค่าที่สุดกับสิ่งที่ครอบครัวเราเสียสละป้าจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดให้สุดความภาคภูมิใจนะรักที่สุดไปถึงดาวพุงโตกันเลยทีเดียวงานนี้ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มตู่ ภพธรด้วยค่ะ